ใช้ฮอร์โมนใช้สว่านเจาะได้แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะคะ พอดีพี่เขาคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า ยางต้นใหญ่แบบนี้นะคะ ให้ใช้ฮอร์โมนและสว่านเจาะใช่ไหมคะ สำหรับลุงลุงคิดว่ายังคงไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ พี่ๆทุกคน เพราะว่าถึงจะเป็นยางอายุเยอะแล้วยางสอยแล้วก็ตามนะคะ เอ่อมันยังคงกรีดได้อยู่นะคะ พี่ๆทุกคนคงคงกรีดได้อีกนานหลายปีนะคะ ต้นนี้จะเป็นยางสอยนะคะ นี่ใครนี่ขนาดพกยากันยุงนะคะ พี่ๆทุกคน ยุงเยอะมากเลยค่ะ